ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลง
พอสามีไม่เห็นหัวก็คิดถึงพวกฉันขึ้นมาเลยนะแก
ถ้าเขาจะเทแกแล้วมันจะทำไมวะ แกก็แค่หาคนใหม่ที่แกสะสมไว้ปะ
เขาไม่มีสิทธิ์จะมาเทฉันง่ายๆหรอกปะแบบนั้นมันดูหมิ่นศักดิ์ศรีเกินไปหน่อยนะ
แล้วเขาจะกลับไปหาลูกหาเมียเขา แกจะทำอะไรได้ ตัดใจเหอะ
นี่ฉันก็เมียเขาคนหนึ่งเหมือนกันปะ
โกรธขนาดเนี้ยอย่าบอกนะว่าแกรักรูทขึ้นมาแล้วจริงๆอะ
ถ้าเขาเป็นคนรักลูกรักเมียขนาดนั้นน่ะนะ แกก็มีลูกให้เขาอีกคนไปเลย
มีลูกเหรอ
เออ มีไปเลยจะคิดอะไรเยอะแยะวะ
แม่ตองเคยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
เท่าที่ตองทราบมาก็ไม่มีนะคะ
แม่เป็นไงบ้างลูก พ่อได้ยินว่าไปไม่สบายที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่กินยาแล้วก็นอนหลับไปแล้ว แล้วพ่อรู้ได้ไงอะคะ
<laughs> ครูเป็นคนโทรบอกพ่อตองเองอะจ้ะว่าแม่ตองไม่สบาย
ครูมีเบอร์พ่อตองด้วยเหรอคะ
พ่อให้คุณครูไว้เองแหละ เผื่อว่าตองมีปัญหาหรือว่าไม่สบายขึ้นมาเนี่ย คุณครูจะได้โทรบอกพ่อไง
พ่อตองเนี่ย ชอบแจกเบอร์ให้แต่ครูผู้หญิงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณครูมากเลยนะคะ ที่ขับมาส่งแม่ถึงที่บ้าน
ไม่เป็นไรจ้ะ เอ่อ ถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไงครูขอตัวกลับก่อนนะ
งั้นให้ตองบอกยามในหมู่บ้านให้เรียกแท็กซี่ให้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ตอง ขึ้นไปดูแลแม่เถอะ เดี๋ยวเรื่องคุณครูเนี่ย พ่อจัดการเอง ไปสิ แม่ก็อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ผมว่าให้ผมไปส่งคุณครูที่บ้านดีกว่านะครับ ดึกๆแบบนี้กลับแท็กซี่มันอันตรายครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นุตากลับเองได้ ยังไงเดี๋ยวตาขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ได้หรอกครับ คุณครูพาภรรยาผมมาส่งถึงบ้าน ผมก็ต้องดูแลตอบแทนคุณครูสิครับ
อย่าลำบากเลยค่ะ คุณวุฒิเนี่ยเคยช่วยตาไว้ ครั้งนี้ยังไงถือซะว่าที่ตาช่วยภรรยาคุณเนี่ยเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วกันนะคะ คุณวุฒิขึ้นไปดูภรรยาเถอะค่ะ เดี๋ยวตาขอตัวกลับก่อนนะคะ
ให้ผมไปส่งเถอะครับ ผมไม่สบายใจจริงๆนะครับ ถ้าให้คุณกลับเอง ผมเป็นห่วงคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณวุฒิ
ครูนุตาอยู่ที่นี่ กับลูกสาวแค่สองคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ นุตาเพิ่งย้ายมาตอนที่ยายแนตตี้เนี่ยกลับจากเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศนะคะ
เท่าที่ผมขับเข้ามา ซอยนี้เปลี่ยวมากเลยนะครับคุณสองคนแม่ลูก ไม่กลัวเหรอครับ
นุตาชินแล้วล่ะค่ะเราอยู่กันมาแบบนี้หลายปีแล้วค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณครูมากนะครับ ที่ช่วยเดือนไว้
ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อว่าแต่ คุณเดือนเป็นอะไรเหรอคะ
ช่วงนี้เดือนเขาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เหนื่อยง่าย ผมก็บอกให้เขาพักอยู่บ้าน แต่เขาไม่ค่อยจะฟังผม ผมเป็นห่วงเขามาก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาผมกับลูกคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเดือน
คุณวุฒิรักคุณเดือนมากเลยนะคะ
ก็เขาเป็นแม่ของลูกผมนี่ครับ ผมก็ พยายามหาใครสักคนมาดูแลเขาแต่ก็ยังหาคนที่ไว้ใจไม่ได้
คุณวุฒิหมายถึง พยาบาลที่จะมาดูแลคุณเดือนน่ะเหรอคะ
จะพยาบาล หรือใครสักคนก็ได้ครับ ที่สามารถจะดูแลเดือนตองและก็ผม ได้ทั้งสามคน คนที่จะมาดูแลคนที่ผมรักผมก็ต้องหาคนดีๆ คนที่สามารถจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆช่วยเหลือดูแลกันไปตลอด เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
เอ่อดึกแล้วยังไงเดี๋ยวนุตาขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่ง
ใครมาส่งแม่คะ นี่เราเพิ่งหลุดออกจากนรกของพ่ออ่ะแม่จะหาเรื่องลงนรกอีกแล้วเหรอ นี่แม่สัญญากับหนูว่าเราจะอยู่แค่สองคนแม่ลูกไง
เนตตี้ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากสิลูก นี่แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แม่รู้ หนูไม่อยากมีชีวิตที่ทรมานแบบนั้นอีก หนูไม่ชอบผู้ชายหนูไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนมาเข้าใกล้หนูมาทำร้ายหนูหนูเกลียดผู้ชาย
นี่เนตตี้ลูกเนตตี้ เนตตี้ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะ แม่จะไม่มีทางให้เนตตี้กลับไปทรมานแบบนั้นอีกแน่ แม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเนตตี้ได้อีก ถ้าเกิดว่าแม่จะมีใครสักคน เขาจะต้องเป็นผู้ชาย แบบที่ทำให้เรามีความสุขเท่านั้น นะลูกนะ
แม่ดีใจนะลูก ที่ต่อไปเนี้ย ครอบครัวเราจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ผมจะทำให้ชีวิตคุณกับลูกมีความสุขที่สุด
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร